โอ้ยพี่กุ๊กกุ๊กพี่กุ๊กกุ๊กดูอะไรอยู่น่ะ
กำลังดูเรื่องนี้ค่ะชายคนนี้ที่กำลังจะโดนกินเรามาดูกันว่าเขาจะโดนกินยังไงนะนี่เป็นผู้ชายคนนี้ใส่ชุดสีเขียวแบบสควิดเกมกำลังจะขึ้นรถไฟ เป็นคนที่แบบว่ารวยด้วยนะ ทำไมเหรอหัวล้าน เฮ้ยทุกคนเขาเข้าไปในรถไฟแล้ว ก็ไม่มีอะไรนี่ค่ะ หรือว่าจะมีปีศาจในรถไฟ ทุกคนจู่ๆรถไฟมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ คนนี้สตันไปรถไฟกลายเป็น ปีศาจ
น่ากลัวมากเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยทุกคนรถไฟมันกินเขาแล้วมันก็กินคนไปหลายคนมาก Oh no เป็นโครงกระดูกแล้วมันก็กลายร่างเป็นรถไฟธรรมดาเป็นรถไฟผี มันมีตาตะปุ่มตะป่ำน่ากลัวมาก ชายคนนี้โดนกินไปแล้ว Oh no เฮ้ย แล้วนี่ใครอะ
นี่มันพี่โตไม่ใช่เหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
โต โอ้โตจริงๆตูดโตมาก พี่โตเข้าไปแล้ว Oh no นี่ไป
ไม่นะพี่โต
พี่โตตายแล้ว ทุกคนตอนนี้พี่โตโดนรถไฟกินเฮ้ย เดี๋ยวนะรถไฟที่กินคนแบบนี้นี่มันคือ train eater ทุกคนพี่กุ๊กอะรู้จัก train eater นะคะมันเป็นรถไฟที่แบบว่ารถไฟเขมือบนะมันมีหลายตัวมากไม่ว่าจะเป็นชูชูชาวโทมัส eater นะคะและตัวนี้ก็คือ train eater มันเป็นรถไฟสีแดงที่มีตะปุ่มตะป่ำอะแล้วก็กินคนน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูวิวัฒนาการของ train eater กันนี่ ตัวนี้เลยเฮ้ยมันสามารถกินได้กินคนกินปีศาจต่างๆนะคะปี 2021 นะมันต่อสู้กับรถบัสปี 2024 น่ากลัวมาก เฮ้ย ทุกคนมันไม่ธรรมดาแล้วโอเคพี่กูว่าวันนี้เราจะไปพิสูจน์กันดีกว่าว่ารถบัส train eater มีจริงไหมเฮ้ยแต่ว่ามีคนให้ข้อมูลพี่กูมานะคะบอกว่ารถบัส train eater เนี่ยมันจมน้ำหายสาบสูญไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปขอข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญนะคะขอ GPS จากผู้เชี่ยวชาญว่าสถานที่แห่งนี้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปบินโดรนกันดีกว่าโอเคไป อยู่ตรงไหนนะเนี่ย
พี่กุ๊กกุ๊กพามาที่ไหนเนี่ย
โอ้ยก็ตรงนี้แหละค่ะที่มีคนส่ง GPS มาให้นะคะเป็นพิกัดว่า มีสัตว์ประหลาด train eater มันอยู่ในน้ำนี่เดี๋ยวเราจะเปิด GPS ให้ดูนี่เลย นี่ซูมเข้าไปนะคะนี่เป็น GPS ที่มีคนส่งมาให้ เฮ้ย
เดี๋ยวนะพี่กุ๊กกุ๊กมันใช่เหรอ
นี่มันเป็น GPS ปั่นนี่เว้ย
โดนปั่นแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ย โอ้ยเอาอย่างนี้แต่พี่กูคิดว่ามันอยู่ตรงนี้แน่นอนโอเคอุ้ย ตรงนั้นมันแหล่งน้ำนี่
ไหน
สัญชาตญาณของพี่กูนะคะคิดว่าต้องเป็นแหล่งน้ำตรงนี้แน่นอน 100% โอเคเดี๋ยวเราอ่ะจะไป นี่เอาเรือดำน้ำไปพิสูจน์ใต้น้ำตรงนี้กันไปลุย ไปเลยเรือดำน้ำ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะโดรนของพี่กูนะคะลงน้ำเรียบร้อยแล้วเฮ้ย เดี๋ยวนะในน้ำนี้มันเหมือนสีเขียวมรกตมากเลยทุกคน
เขียวตะไคร่หรือเปล่าพี่กุ๊ก
เฮ้ย โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ่ะ มันเป็นรางรถไฟ อุ้ยทุกคนตรงนี้มันเป็นรางรถไฟนะคะ อุ้ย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  อุ้ยแต่ใต้น้ำมันมืดมากอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราเจอรางรถไฟสีแดง หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสีอะไรคะ
มันสีน้ำตาลหรือเปล่าพี่กุ๊กกุ๊ก
น้ำตาลเหรอโอ้แต่ว่าเฮ้ยมันสีเหมือนแบบนี้เลยอะ มันเป็นเหมือนสีสนิมมาทุกคน เฮ้ยอ๋อมันเป็นไปได้นะเพราะว่ามันถูกกัดก่อนจากใต้น้ำไงทุกคนโอเคเรามาดูกันต่อเฮ้ย อะไรอะ
อะไรนะพี่กุ๊กกุ๊ก
เหมือนเครื่องจักรรถไฟ เฮ้ยทุกคนตรงนี้มันเป็นเครื่องจักรรถไฟนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หรือว่านี่มันเป็นชิ้นส่วนของ train eater อะ เป็นไปได้เฮ้ยทุกคนมันจะมีผีโผล่มาหรือเปล่าวิถ้ามีผีโผล่ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะโอเคมา
ฮะ
เดี๋ยวเรา เรือดำน้ำไปเจออะไรเจ๋งๆมาเร็วๆ อุ้ยทุกคนแต่ว่าพี่กูตื่นเต้นมากตอนนี้ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มันเป็นโครงสร้างรถไฟนี่ ทุกคนลองสังเกตดีๆนะ โอ้ มันเป็นตะไคร่ด้วยนะ
เจออะไรนะพี่กุ๊กกุ๊ก
มันเป็นแบบโครงสร้างรถไฟค่ะแต่เราไม่แน่ใจว่ามันใช่ train eater ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนว่า train eater อ่ะมันต้องเป็นสีแดงใช่ไหมแต่เมื่อกี้เราเจอสีแบบมันคล้ายๆสีแบบสนิมนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ มันอาจจะเป็นรถไฟธรรมดาก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่ปีศาจรถไฟนะเดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ยแต่ตรงนี้มันเหมือนรถไฟแบบธรรมดาเลยอะไม่มีปลาสักตัวตรงนี้นะทุกคนนะ โอ้ปลาหายไปไหน ใต้น้ำความจริงต้องมีปลานะเดี๋ยว
หรือว่าปลามันอยู่ไม่ได้พี่กุ๊ก
นะนอกจากปลาอยู่ไม่ได้ไอ้ตรงนี้มันเหมือนปลาหมึกเลยทุกคน ตุ่มๆแบบนี้ ใช่ไหมทุกคน มันเป็นตุ่มๆแบบเหมือนที่เราเห็นรูปร่างของ train eater อะ ใช่แน่นอนทุกคน เดี๋ยวนะ เฮ้ย เราลองซูมเข้าไปดูสิ มันเป็นสีแดงๆ Oh no ทุกคนพี่กุ๊กว่าใช่แน่นอนแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวนะ เราลองเปลี่ยนมุมนะคะ เรามาดูกันต่อ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ มันเป็นรูปร่างเหมือนแบบ ตอนมันตกน้ำแล้วมันก็กระจุยกระจายอ่ะทุกคน โอ้ย โคตรเจ๋งอ่ะ
ชิ้นส่วนมันเหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ มันเป็นชิ้นส่วน ฟันมัน อุ้ย ฟันแหลมคมมาก เดี๋ยวนะ ใช่ไหม
ตกลงมันใช่ไหมเนี่ยพี่กุ๊กกุ๊ก
เหมือนจะใช่นะ เฮ้ยทุกคน ตอนนี้นะ พี่โอ๊คว่าเราจับภาพปากของ train eater ได้ มันเป็นปากสีแดงๆ แล้วก็มีฟันแหลมคมนะคะ ฟันสีขาวนะ ที่มันตกอยู่ใต้น้ำ เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ ทุกคนเราเจอมันแล้ว เจอมันแล้ว เจอมันแล้ว แต่มันคงจะไม่กินโดนเรานะ โอ้
มันพังแล้วนี่พี่กุ๊กกุ๊ก
มันพังนะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าวิญญาณของมันจะโผล่มาอยู่หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราเก็บภาพซูมดู แต่มันเหมือนจะมีชีวิตอยู่เลยอะ มันมีความแบบ ส่งกระแสจิตบางอย่าง เฮ้ย เลเวลความหลอนพี่กุ๊กให้ประมาณ 99 เลยนะ เฮ้ย ขนาดมันอยู่ใต้น้ำฟันมันยังขาวอะทุกคน โห ไม่ธรรมดา ทุกคนตอนนี้เราเจอชิ้นส่วน train eater เรียบร้อยแล้วนะคะ โหดมาก โอ้ย เฮ้ย โอ้ no ทุกคน
เจออะไรอีกแล้วนะพี่กุ๊กกุ๊ก
นั่นน่ะสิ มันเหมือนสมบัติอะไรที่มันตกน้ำเลยทุกคน โอ้ย เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เราเข้าสู่ในช่วงที่ตื่นเต้นแล้วนะคะ เราเจอ train eater เราจะเจออะไรอีก เราซูมเข้าไปดูสิ นี่มันเป็นชิ้นส่วนตะปุ่มตะป่ำของ train eater เฮ้ย
ระวังนะพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย เราต้องระวังนะว่าเราอาจจะเจออะไรที่มันหลอนกว่านี้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย จู่ๆโดรนก็ดับแฮะ เฮ้ย หรือว่า train eater มันยังไม่ตาย เฮ้ย ทุกคนว่ามันโหดไหมคะ ถ้าคิดว่ามันโหดช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราอะจะไปตามมันต่อนะ เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย